เข้าไปที่ห้างสักห้างหนึ่งนั่นคือสถานที่แล้วเนาะ
ใช่
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอต้องบอกอะไรอีก
ต้องบอกจุดที่จะไปพบอีก
แน่เห็นไหมครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องเงื่อนไขต้องอยู่ที่สุดท้ายจริงๆก็คือเวลา
อืม เวลา
เพราะถ้าไม่บอกเวลาต่อให้ไปถูกสถานที่
ก็ไม่เจอกัน
ไม่เจอกันอยู่แล้วเนี่ยครับเขาต้องบอกว่าเวลาสำคัญมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาสำคัญก็พิจารณาตามหนึ่ง สอง สามในรูปแบบของของเขาที่เขาใช้เออเงี้ยเขาใช้กันได้
อ๋อ เขาใช้
แต่ว่าพอมาเป็นธรรมชาติมันไม่มี
เออ
ไอตัวธรรมชาติตรงนี้มันมีแค่มืดกับสว่าง อ่าถ้าจะตามว่านับเวลาเพราะในขณะเดียวกันที่เขานับเวลาเวลาของเขาก็ไม่มีอยู่จริง
เออ อืม
เพราะล่าสุดเนี่ยครับเวลาของเวลาจริงๆอ่ะมันเลื่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
จริงของเขานะ
เออ
คือที่เขาใช้ทั่วกันน่ะจริงแล้วอ่ะเวลาไปยุโรปไปนู่นนี่นะมันก็ไม่ตรงกันนะ
มันคลาดเคลื่อน
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันคลาดเคลื่อนตรงนี้จริงเขาก็ยังปักใจเชื่อว่าเวลามันมีอยู่จริง ลึกๆแล้วมันไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่
เพราะว่าเวลาข้ามทวีปไปมันก็คนละเวลา
เปลี่ยน เปลี่ยน
แต่คนส่วนใหญ่มักจะลืมไปว่ามันมันเขาไปเข้าใจว่าหรือไงไม่รู้แหละมันมีอยู่จริง
อืม
แต่จริงแล้วเวลาจริงแล้วสำหรับมนุษย์มันก็ไม่มีจริงอยู่แล้ว เพราะมันเปลี่ยนยุโรปไงครับ
ยุโรปอืมอืม
อ่า เสร็จปุ๊บไอ้เวลาที่เขาใช้มาตรฐานกลางกันเนี่ยมันก็เคลื่อนล่าสุดมันเคลื่อน
ใช่ๆหดตัว
มันหดตัวลงหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยตัววิมันเร็วหรือเร็วหรือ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 นานขึ้นนี่แหละนี่จำไม่ได้
อืม มากขึ้น
อืมทีนี้เราก็ก้าวข้ามฟากมาว่าเวลาจริงๆจะตามธรรมชาติแล้วก็อิงธรรมชาติ
อืมก็น้อยลง อืม ใช่ๆ
ก็คือมืดกับสว่าง ใช่นะ
ใช่
อ่าเพราะมืดกับสว่างเราก็จะรู้เวลา
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้พอเราเริ่มรู้เวลาเราก็บอกเวลาธรรมชาติทีนี้ไอ้เวลาที่มันเหนือธรรมชาติหรือซ่อนอยู่ในธรรมชาติต้นกำเนิดมันคือไม่มีเวลา
ธรรมชาติ ไม่มีเวลา
มันก็มาตรงกับคำพุทธศาสตร์รูปแบบหนึ่งก็คือเรื่องของอากาลิโก
<unintelligible>
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยสายสัญญาณมาว่ามันได้ออเดอร์มาแล้วว่าเราจะต้องมาทำเรื่องนี้
อ๋อ
อ่าพอทำเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไป ก็เรียกว่าทำให้มนุษย์ดูอ่ะมันต้องมีหนึ่งสองสามสี่อยู่ๆโยนปะหน้าผากมันก็ไม่เข้า
อ๋อ <chuckles> ใช่ <chuckles>
<laughs> มันต้องมี story
ใช่ ๆ
แล้วยุคนี้มันยุคของ story อะมามันเป็นความเฉพาะตัวของมนุษย์กับธรรมชาติมันจะเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นตัวระบบในรูปแบบของเอ่อเอ่อของที่มนุษย์ใช้ใช้กันอยู่มันจะเริ่มเหี่ยก
เออ อืม ใช่ ๆ
ทุกอย่างมันจะเหี่ยกหลายๆอย่างมันจะเหี่ยกไปตรงนี้ถ้าปรับตัวไม่ทันแล้วก็ไม่มีเวลาให้ปรับตัวแล้วด้วย
อืม
มันจะหมดไปมอดไปเหี่ยกไปเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปสร้าง story พอสร้าง story มาไอตัว เนื้อจริงๆมันมีอยู่แค่นิดเดียวว่าทำไมต้นเดือนเมษาเออต้นเดือนเมษาเนี่ยมันถึงไม่มีพระอาทิตย์ ก่อนหน้านี้พระอาทิตย์เนี่ยแทบจะ โหกินหัวเลยอะ
โอ้ร้อนจัดเออ ๆ เพราะอะไร?
เออเพราะอะไรเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาทำคลิป
ไม่เอาทำคลิป
เพราะฉะนั้นประเด็นของประเด็นก็คือว่าทำไมถึงต้องแหกปากเมื่อกี้นี่คือคำตอบครับ
ใช่ คำตอบอ๋อ
ครับผม จบ
เข้าใจแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็ถึงบอกไงว่าพอ
ได้ยิน ตอนแรกอาม่านึกว่า เซนมาแล้ว
อืม
ยังถามอาจารย์ว่าหนุ่มเป็นไรวะ
อืม
อาจารย์ไม่รู้ตอบว่าเปล่าจำไม่ได้มาเลยบอกว่าสงสัยที่ที่ภายในเซนเรามา
ครับ อืม
แล้วก็ตั้งใจฟังก็ไม่มีเสียงตอบอีกนะได้ยินแต่แค่นี้
ครับ ครับครับ
อืมก็ดี
ก็ ออกมาจากประตูมิติใช่ไหมออกมาตกออกมาจากประตูกาลเวลา
อืม มันจะวันหนึ่งกี่เวลา
เรื่องวันละเวลาว่าวันละเรื่องเข้าใจว่าวันละเรื่องแล้วแต่
ว่า เขาจะ พูด story ให้เราสร้างขึ้นมา
ใช่ แล้วแต่สัญญาณ
เขามีเซ sense มาบอกว่าอันนี้ต้องเดินตรงนี้
ใช่
หรือเราเข้าใจเองด้วยภาษาเขา
มันเข้าใจไปเลย มันไม่มีภาษา
ไม่เราความของเราอ่ะ
เราอะต้องมาสร้างภาษา
สร้างเองอ๋อแล้วรู้ได้ไงว่าจะสร้างตรงกับที่เขามีเซนส์มาให้เรา
ใช่ครับ เหมือนสร้างเรื่องเนี่ย ก็มันบอนอยู่แล้วถ้าบอกว่ามันบอนเหมือนกับว่าเหมือนคุยกับอาม่า
อ๋อ อ๋อ
อาม่ารู้เลยอะ ไม่ไม่ต้องอธิบายอ่า
รู้ใจ
อย่างนั้นประมาณ
แค่ๆเรารู้เดาได้
ไม่ต้องเดา รู้เลย
รู้เลยโอ้ก็แน่กว่าเดา
รู้เลย ก็ได้ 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 ก็ประมาณนี้ครับ
ก็แปลกดีนะ
ครับ
เธอดูให้ดีๆหกตัวเลยนี่ไม่ห้าตัวเอง
<laughs>
เจ็ดสองศูนย์สี่ศูนย์สองสี่มันห้าตัวเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเมื่อวานมาก็โดนแล้วสี่สองสี่เออ
อ่าก็ no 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 มันมาดีเลยเหลือเกินใช่ใช่ใช่
มาเมื่อเช้าเอง สงสัยเครื่องบินขับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยมาสรุปว่าคำพูดแบบนี้การกระทำแบบนี้ครับ
ช้า
เอ่อ เนื้อในของประเด็นก็คือรอยปริของเวลามันฉีกขาด
ฉีกขาด
พอมันฉีกขาดมันเกิดความร้อน มันจึงร้อนเมื่อสามวันที่แล้ว
ที่ที่มันการแล้วเวลาไม่ถึงแล้วมันปลีก่อนถูกไหมถึงจะว่าการเปลี่ยนแปลง
มันเป็นเช่นนั้นต้องบอกอย่างนี้ มันเป็น เป็นเช่นนั้น ถ้าภาษาพุทธศาสนาเรียกอิทัปปยตา มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้ มันเป็นของที่เป็นเป็น
อ๋อ มีนี่ต้องมีนั่นอ่า
คือให้รู้เลยว่าถ้ามีการเกิดปุ๊บมีหนึ่งเดียวไม่ได้
ใช่ใช่
มันจะแตกแอกออก
แตก แตกออก
พอแตกออกเสร็จแล้วมันก็จะหดเข้ากับ ทีนี้ไอ้ ไอ้ตัวเราเนี่ยมันจะรู้สึกไหมเท่านั้นเองเพราะมันยาวนานมากอะมันจะนานมาก
อ๋อใช่ ยังไง
มันผ่านอารยธรรมของ ของ ของอารยธรรมเป็นห้าหกหกพันปีนู่นแหละ
ไม่ถามจริงๆ
อืม
ที่เซนมานี่
ไอ้เราก็นึกว่าจะจบแล้วโหนานมากเลย
พระราหูเปล่า
ไม่มีพระหลูก็ภาษา
<laughs> ไม่ใช่ นั่นภาษาอ๋อ
ภาษามา
อ๋อ
ถามว่าใครเป็นคนพูดคำว่าพระราหู ใครพูด
ก็ทั่วไปก็พูดกัน
ก็มนุษย์อะพูด
ใช่
ทุกอย่างมนุษย์พูดหมด ใครเป็นคนเขียน ใครขีดเขียนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
มนุษย์ไงครับ
อ๋อมนุษย์เป็น
มนุษย์อีกอะแหละมา
ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขียนไว้เมื่ออดีตนะ
ใครจะมาทำล่ะครับผมโนก็เลย
<laughs> อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไหม คือทุกอย่างมนุษย์สรรสร้างทั้งหมด
ใช่
นะครับ ทีนี้ใครล่ะจะแตะไอตัวเข้าถึงได้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตัวเข้าถึงนี่แหละจึงเป็นตัวที่จะเป็นบทสรุปในในปัจจุบันไปเรียบร้อย
ไม่ไม่ถามจริงๆช่วงที่จะมาก็ประมาณเที่ยงกว่าใช่ไหมอยากรู้ว่า
ไม่ฟังเลยอธิบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเอามาเร็ว
จะได้มาตรงนั้น
เชิญครับ เอาใหม่เอาใหม่ว่า
ทุกเที่ยงจะมีอาการเซนอย่าง นี้
no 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 มันมาทุกวันทุกตอนที่มันจะมา
แล้ว แล้วหนุ่มรับไหวไหม
มันไม่ได้เป็นอะไร นอกจากว่าเอ่อเอ่อก่อนหน้านี้มันปรับตัวแรงหน่อย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็คือที่บอกว่าแขน เหียกไปเลย
อืมถือพัดลมมา
มันจะบีบรัดเพราะว่าไอ้เลเวลที่เราอยู่อะครับ มันไม่ใช่เลเวลเข้าถึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเราก็ไม่ใช่นักนักนักปรับตัว
อ๋ออ๋อ
ถ้าเกิดเป็นภาษาเขาก็เป็นพวกนักปฏิบัติ
อ๋อ
เราไม่ใช่นักปฏิบัติ ทีนี้เวลาที่มัน ignition เนี่ย เนื่องจากมันเป็น based on ที่มันเป็นยุค เหมือนสมัยก่อนอาม่าใช้มือถือโนเกียที่ไอเท่าตู้กดน้ำอ่ะ
ใช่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 
แล้วมันก็เปลี่ยนยุคของมันนั่นแหละครับ
ทันสมัยขึ้น
ทีนี้ถ้าปรับตัวไม่ทันมันก็มีผลต่อร่างกายหน่อย ซึ่งจริงแล้วอ่ะก็ก็ก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ผมบอกว่าหัวเข่าเนี่ย
เจ็บ
อันเนี้ย
กระทบกระเทือน
ถ้าเป็นผมถ้าผมเป็นคนเป็นอาม่าเนาะผมจะบอกว่าผมไม่ได้ออมพลัง
เออ
อาม่า เข้าเร็ว เข้าเร็ว ต้องเก็บ อย่าออก
เอออย่าออก
อย่าโต้ตอบ อย่าปล่อยออก
เออ อืม
ต้องเก็บ ห้ามเอาออก
อืม
เอาอะไรออก อย่าออกจากปาก อย่าการกระทำอย่าออก
เออ
ออกนี่เห็นไหมเห็นไหมอะไรอะไรอะไร
อื ม
อะไรเอาตอบอะไร
<laughs>
เมื่อกี้นี้
อะไรออกคะ
เมื่อกี้นี่ไม่ได้ยินเหรอ
ลม
เสียงอ่ะ
สะอึก
ไม่ใช่เสียงจิ้งจก
อ๋อเกี่ยวกันเหรอฮะ
ว้าวก็พูดอยู่ครับผมธรรมชาติรับรองไงครับผมเออ
อ๋อ แล้วฮะอ้าวพูดเหมือนอาจารย์เลยอ่ะ
ไม่รู้ตรงนั้นน่ะ
เวลาพูดเราเห็นไหมเขารับรู้แล้ว
อืมนี่ครับรู้แล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ผมก็เลยคิดโมเดลอันหนึ่งซึ่งโดยทางภาษามันไม่เข้า
ไม่เข้า
มันต้องไปทำกิจกรรม
อ๋อ
ผมก็เลยเออเดี๋ยว ต้องนัดวันให้ตรงกันดีกว่า แล้วก็ปรับตัวตามอาม่าไป
ได้ได้
ไม่งั้น
วันไหนก็
ก็อาม่าเรื่องข่าวเนี่ยผมก็ยอมไม่ได้ไงเสียชื่อหมด
โอ้โหนี่นี่เลี้ยงไข่นะเนี่ย
อืม
ลูกน้องเขานินทาเนี่ยไอ้อ้วนอ่ะ
อืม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 
เพราะถ้าเป็นคนอื่นเขาเตะทีเดียวหายเลยอาจารย์เตะเขาอะ
ครับครับอันนั้นบางคนอื่นไงฮะ
เอ้า
มันเป็นคือผมจะบอกงี้ฮะ ความไม่สบายตัวเป็นของดีสำหรับผมแล้วกัน ผมเอาโมเดลนี้มาใช้เพราะว่าผมได้อะไรแบบไหนก็ตามทีอ่ะผมได้แต่
เหรอ ไม่ที่สบายตัวอยู่ที่ตัวเรา
สบายตัวเป็นความคุ้นชิน นั่นคือคุณมี
จะต้องทำยังไง
อย่าเพิ่งไปเร็ว ถ้าไปเร็วตรงนี้ไงครับ ถึงเป็นจุดนี่คือผมฟังนะฟังนะไม่ได้ไม่ได้
เออ ที่ไม่หาย เออเออ
อย่าเพิ่งเอาไปสรุปตัวเอง เพราะว่ามันเป็นสรุปผม
เออ เออเออ
เนาะเนาะเนาะโมเดลนี้มันสวนเร็วไปครับ
อืม
พอสวนเร็วแล้วมันไม่เข้ามันเลยไป
เลยไป
เนื่องจากว่ารหัสของอาม่าเป็นรหัสที่เร็ว รู้เร็ว เข้าใจเร็ว
อืม
ไปไว พอไปไวเสร็จปุ๊บ เวลาจะใช้ มันจะต้องอย่าใช้เร็ว ทุกเรื่องไม่ได้
เออต้อง
มันได้บางเรื่อง
ต้องช้า
อย่าลืมว่านี่มันผมวิเคราะห์นะ
ๆอ่ารู้รู้รู้อืม
อ่า อย่าเพิ่งสรุปที่อาม่า เพราะฉะนั้น
เออเออ
เราจะไปสรุปผ่านกิจกรรมที่อาม่าจะไปทัศนศึกษาธรรมชาติร่วมกัน
ได้
ตรงนั้นจะเป็นตัวคำตอบสุดท้าย
ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าถ้าใช้หูเร็ว อย่าใช้ปากเร็ว
เออ
อย่าสวนเร็ว เพราะสวนเร็วมันไม่เข้า
อืมอืม ไม่เข้าอืม
อ่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะในขณะที่ถ้าสวนเลยในขณะที่เรากำลังรับอยู่มันเหมือนเรามีแรงต้าน
อ๋อ
ไอตัวแรงต้านเนี่ยแหละครับ ไอตัวเข้ามันเลยไม่ได้
เออ
มันเลยมีแต่ตัวปล่อยพอปล่อยพลังงานออกหมดเลย
มีแต่ออกไม่ยอมเข้า
นะครับ ออกเรื่องเดียวไม่มีเข้าเลยพอไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันสะสมมากๆเข้ามันก็เลยมีผลต่อเขาเรียกว่าถ้าบอกว่าเรือมันเอียง
อืม
มันโคโลอยู่
มันคง
ใช่มันโคลงอยู่เพราะฉะนั้นนี่เป็นตั้งข้อสมมติฐานจากประสบการณ์ผมซึ่งน้อยนิด
เอามาเปรียบ
เพราะฉะนั้นเราจะไปทำกิจกรรมรอบที่
<laughs>
ผ่านข้างหน้าวันข้างหน้านี้
ได้ได้
ก็เลยใช้เวลาสองวันสามคืนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
เพื่อที่จะได้รู้ไปเลยว่า
อืม
เออมันเปลี่ยนแปลงไปใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เพราะมันสะสมมานาน
อืมอืม ใช่
อ่านั่นแหละครับคือประเด็นจบ
ใช่ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับหมดเนาะ
อืม
หมดไหม
หมดละ
โอเค